ญาญ่าแอบเม้าท์ณเดชน์เห็นภายนอกแบบนี้แต่เรื่องความรักงุ้งงิ้งกว่าที่คิด เพราะความคิดถึงมันห้ามไม่ไหว จึงทำให้พระเอกหนุ่มสุดฮอตอย่างณเดชน์ คูกิมิยะ ถึงกับต้องจองตั๋วเครื่องบินไปเซอร์ไพรส์แฟนสาวอย่างญาญ่าอุรัสยา ที่ไปพักผ่อนกับกลุ่มเพื่อนที่ทะเล เนื่องจากพักหลังมานี้ต่างคนต่างทำงานหนัก จนแทบจะไม่มีเวลาเจอกันเลย ล่าสุดญาญ่าอุรัสยาได้ออกมาเปิดใจว่าเซอร์ไพรส์อยู่เหมือนกันที่อีกฝ่ายบินมาหา ถือเป็นผู้ชายคนเดียวในทริปก็ว่าได้ และยังเข้ากับเพื่อนๆทุกคนได้เป็นอย่างดี ทั้งนี้เจ้าตัวยังชื่นชมณเดชน์ให้ฟังด้วยว่า เป็นคนที่หวานสม่ำเสมอแบบนี้มานานแล้ว เพียงแต่คนอาจจะไม่ค่อยได้เห็นมุมนี้เท่าไหร่ ที่สำคัญฝ่ายชายยังมีมุมงุ้งงิ้งน่ารักน่ารักมากกว่าที่หลายคนคิดอีกด้วย